อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยเมื่อวานประชาธิปัตย์ออกมาแสดงจุดยืนชัดเจนเลยนะครับนั่นก็คือเรื่องของ เซ็กทอยหรืออุปกรณ์ที่ช่วยเสริมสร้างความสุขทางเพศนะครับซึ่งณวันนี้ในบ้านเราเนี่ย
ยังผิดกฎหมายอยู่
มันยัง ผิดกฎหมายวันคนที่ต้องการของพวกนี้คือเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนก็ต้องไปเดินแถวพวกคลองถม
ค่ะ อื
คลองถมต่างๆเนี่ยก็จะมีลักลอบขายกันนะตำรวจมาทีเจ้าของร้านก็เก็บแผงทีหนึ่งอะไรทำนองเนี่ยนะ
ม ค่ะ แต่เดี๋ยวนี้ก็สั่งผ่านทางออนไลน์ได
ผ่านทางออนไลน์ได้นะครับทีนี้พอมันอยู่ใต้ดินเนี่ยนะประเด็นก็คือทางประชาธิปัตย์เขาบอกว่าพอมันอยู่ใต้ดินเนี่ยหนึ่ง
้ ค่ะ
คุณภาพสินค้าไม่มีการตรวจสอบเป็นอันตรายต่อคนใช้บางทีมันมีปัญหาเรื่องระบบวงจรไฟฟ้าอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ผลกระทบเรื่องสุขภาพมีสองพออยู่ใต้ดินปุ๊บมันก็เปิดช่องให้เจ้าหน้าที่นะ
อืม
ที่ไปเก็บสวยสาอากรอะไรต่างๆไม่เข้ารัฐนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยประชาธิปัตย์บอกว่าต้องมีจุดยืนนะครับพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะครับมีข้อเสนอและจุดยืนในเรื่องนี้นะครับคุณรัชดาธนาดิเรกนะครับเป็นผู้มาแถลงบอกว่า
ค่ะ
จะสนับสนุนให้มีการส่งเสริมอุตสาหกรรมเซ็กทอยโดยมีหน่วยงานรัฐอย่างเช่นอย.และสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมสมอ.ควบคุมตรวจสอบให้การรับรองคุณภาพของสินค้าเพื่อความปลอดภัยต่อตัวผู้ใช้และก็ต้องแยกสินค้าเซ็กทอยออกจากประมวลกฎหมายอาญามาตรา 287 และกำหนดเป็นสินค้าควบคุมพิเศษภายใต้กำกับของหน่วยงานรัฐและต้องกำหนดหลักเกณฑ์ผู้ซื้อต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า 18 ปีเขาบอกว่าคือด้านหนึ่งเนี่ย คนยังไปมองคือยังติดเรื่องของ ความเห็นทางศีลธรรมอะไรต่างๆนะแต่การมีไอ้สิ่งเหล่านี้นะครับด้านหนึ่งมันก็ช่วยสังคมในแง่ที่ว่ามันก็จะไปลดปัญหาเรื่องของการข่มขืนเรื่องอะไรต่างๆเขาก็มีการยกตัวเลขยกสถิติขึ้นมานะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดยืนของพรรคประชาธิปัตย์ที่ก็ต้องบอกว่ากล้าหาญมาก
อื
นะในการที่จะเปิดประเด็นนี้ขึ้นมานะครับ
ม ค่ะ